ขอกำลังคือทุกคนคือแบบ หนูอะ หนูกำลังคิดเรื่องเรียนอยู่แบบว่าก็แบบว่าไม่อาจจะสับสนนิดนึงแต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบว่าตัดสินใจแบบนั้น คือ พูดดีป่าวะ <laughs> คือหนูอะคือตอนนี้หนูเรียน มนุษย์ใช่ไหมแล้วหนูก็รู้สึกว่าที่หนูเลือกเรียนมนุษย์เพราะว่าหนูคิดว่ามันต่อยอดได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยภาษาแบบ การใช้ภาษาการใช้ ภาษามันคือการใช้ภาษามันคือสิ่งที่เราใช้ในชีวิตอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่แบบ คือช่วงนี้หนูก็คิดว่า หนูแบบสนใจเบื้องหลังว่ะแต่ว่า ไม่ได้แบบจะย้ายนะแบบว่ารู้สึกว่าสนใจเบื้องหลังแต่คิดว่าอาจจะไม่ย้ายหรอกแต่ว่าศึกษาเพิ่มเองอะไรเงี้ยเพราะว่าคือถ้าย้ายอ่ะมันก็จะช้ากว่าเพื่อน2 ปีแล้วซึ่งหนูก็ซึ่งแบบคณะมันยากด้วยอ่ะแบบในการเข้าเพราะมันรับน้อยมากนวัดอ่ะมันรับน้อยมากแต่ว่า หนูก็ตอนแรกก็แบบลังเลว่าเอ้ยหรือแบบจริงๆมันก็ไม่ได้ซีเรียสหรอกว่าเราจะจบช้าจบเร็วอะไรเงี้ยแบบ จบช้ามันก็ ไม่ได้แปลว่าแบบมันไม่ดีอะไรเงี้ยก็คือเหมือนเราแบบ มันแอบปันใจไปให้ตรงนั้นอะไรเงี้ยแต่แบบหนูคิดว่าสุดท้ายแล้วเราคือก็มีคนรอบตัวที่ทำงานเบื้องหลังเยอะเราก็แบบว่าอาจจะศึกษาจากพี่ๆเขาก็ได้อะไรเงี้ยคงแบบไม่ได้ drop เพื่อไปเรียนอะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็จะเหนื่อยขึ้นเพราะว่าเราก็มีคณะที่เราต้องรับผิดชอบอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็มี สิ่งที่เราสนใจเพิ่มเติมอะไรเงี้ยเรียนส่งที่ไม่ได้ค่ะ <laughs> ไม่ไหวค่ะที่เดียวไม่รอดเลยค่ะ <coughs> ขอกำลังใจให้เด็กซิ่วหน่อย สู้ๆครับ ถือว่ารู้ว่าตัวเองชอบอะไร ทำได้ เก่งมากไอ้หนู ปอโทมันไม่มี มันมีหรอ ปอโทมันมีเกี่ยวกับพวกแบบด้านฟิล์มเบื้องหลังอะไรอย่างงี้หรอ แต่ว่าหนูก็ยังแบบ ยังไม่แน่ใจ ช่วงนี้ก็กำลังพยายาม หาตัวเองว่าแบบว่า เอ๊ะ เราชอบจริงๆไหมอะไรเงี้ย